คืนนรกสาปสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง คืนนรกสาปตอนที่แปด ก่อนที่จะไปรับฟัง ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ้านทรงไทยแบบชาวเหนือปลูกมาไม่น้อยกว่าสามสิบกว่าปีเป็นไม้สักทั้งหลังสภาพบ้านยังแข็งแรงอยู่ในสภาพดี ปลูกกลางสวนร่มครึ้มห่างจากบ้านผู้ใหญ่จิตเล็กน้อย ทว่ากลับมีคนอาศัยอยู่เพียงคนเดียวเป็นชายชราวัยเจ็ดสิบปีเศษ ท่าทางยังกระฉับกระเฉงแข็งแรง ผมสีดอกเหลาขาวโพลนใบหน้าเรียบเฉยรอยตีนกาขึ้นเป็นแห่งๆนามพ่อเฒ่าจอมจักปุ ฉายาจอมตาดีเหตุที่มีฉายาตาดีก็คือ นามสกุลจักปุนั่นเอง ที่ประหลาดอีกนิดก็คือพ่อเฒ่าจอมมีดวงตาที่สดใสทั้งในและนอกอยู่ตลอดเวลา ตาในคือมีสายตาที่ไม่ต้องง้อแว่นสายตาใดๆทั้งสิ้น ตานอกคือเป็นคนที่มองการไกลถ้าภาษาสมัยใหม่เรียกว่าเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล หรือมีวิชั่นที่รอบรู้และครอบคลุมไปเสียทุกอย่าง พ่อเฒ่าจอมตาดีเงยหน้าขึ้นนิดนึงเมื่อหลานชายคนโปรดรีบร้อนขึ้นมาหาตามที่ถูกเรียกตัว ปู่หวัดดีครับมีอะไรเหรอ ชานนท์ยกมือไหว้นิดนึงพร้อมกับถามเสียงรัวเร็วหน้าตื่น เออหวัดดี นี่นนท์เอ็งจำนิทานที่ปู่เคยเล่าให้เอ็งฟังเสมอๆได้ไหม ได้ครับปู่นิทานเรื่องคืนมรณะใช่ไหมครับ เออเรื่องนั้นแหละ เวลานี้มันไม่ได้เป็นนิทานอีกแล้วแต่มันเป็นเรื่องจริง ปู่ให้ชื่อเรื่องเสียใหม่ว่าคืนนรกสาป เพราะมันยิ่งกว่าคืนมรณะหลายเท่านัก หมายความว่าไงครับปู่ เฮ้อพ่อเฒ่าจอมถอนหายใจเฮือกใหญ่สีหน้าปริวิตกเอ่ยต่อ ข้าไม่คาดคิดเลยว่ามันจะกลับฟื้นขึ้นมาได้ และภายในคืนเดียวมันทำให้คนตายไปถึงร้อยคนในสามหมู่บ้าน ชานนท์เบิกตากว้าง ปู่ตายถึงร้อยคนหรือครับ ใช่ เวียงหวาย บ้านเราสามสิบห้าศพ ส่วนห้วยน้ำดิบของเจ้าผู้ใหญ่ทองสุขสามสิบศพ และดงมะไฟอีกสามสิบห้าศพ รวมร้อยศพพอดิบพอดี มันร้ายกาจจริงๆ การกลับมาของมันในครั้งนี้ ต้องการแก้แค้นและสืบเผ่าพันธุ์ของมันเป็นแน่ ปู่ก็ไหนว่ามันถูกผู้มีวิชาอาคมขั้นสูงตรึงด้วยของวิเศษสุดยอด ไม่สามารถจะฟื้นคืนชีพมาได้อีกแล้ว ไม่ใช่เหรอ ผู้เป็นหลานชายถามขึ้นอย่างสงสัย ปู่ก็คิดจนหัวจะแตกนี่ไง มันหลุดพ้นจากของวิเศษนั้นได้ยังไง ใครเป็นคนช่วยมัน ครานี้ชานนท์เป็นฝ่ายถอนใจบ้าง พร้อมกับเอ่ยเสียงเบาหวิวว่า ปู่ผมจะสืบสาวเรื่องนี้นะ เฮ้ย ไม่ได้หรอกเจ้านนท์ ทำไมล่ะปู่ เอ็งฟังนะ คืนเดียวมันเด็ดที่เป็นร้อย แสดงว่ามันแก่กล้าวิชาขึ้นมาก ในห้วงเวลาหกสิบปีมานี้ เพราะฉะนั้นเอ็งเทียบชั้นมันไม่ได้หรอก อีกอย่างพ่อแม่เอ็งไม่ยอมแน่ ที่จะให้เอ็งไปเล่นกับผีสางมารางดงชั่วร้ายเช่นนี้ แต่ปู่เคยบอกว่าผมมีไฝห้าเม็ดเป็นรูปดาวห้าแฉกอยู่กลางหลังของผม ซึ่งสามารถใช้ต่อกรกับภูตผีปีศาจได้ไม่ใช่หรือปู่ ใช่ ในตำราบอกเช่นนั้น และเองเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วย แต่จะต่อกรกับภูตผีได้แค่ไหน เพียงไร ปู่ไม่ขอยืนยันนะชานนท์ แล้วจะทำยังไงล่ะปู่ ขืนทิ้งไว้แบบนี้ ไม่ตายกันทั้งหมู่บ้านหรือ แน่นอน ไม่เชื่อเองดูในคืนนี้ จะต้องตายเป็นเบื่ออีกแน่ๆ เอาละปู่ ผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง มันต้องหมายหัวแน่ รวมทั้งพ่อผมด้วย เพราะงั้น ผมก็เหมือนสุนัขจนตรอกดีๆนี่เอง ไม่ใช่หรือปู่ เออ จริงของเอง แต่ข้าแปลกใจอยู่อย่าง ท่านผู้เฒ่ามีสีหน้าครุ่นคิดขึ้นมาทันที อะไรหรือปู่ ครั้งกะโน้น มันจะฆ่าเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น โดยเฉพาะสาวบริสุทธิ์ แต่ครั้งนี้มันกลับฆ่าผู้ชายล้วนๆ นี่แหละที่ปู่รู้สึกแปลกใจละ ปู่ ยิ่งเป็นแบบนี้ ผมถอยไม่ได้แน่ๆ และงอมืองอตีนไม่ได้ด้วย ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งกับมัน อย่างที่โบราณว่า อยู่ก็ตาย ไปก็ตาย พ่อเฒ่าจอมจักบุเข้าใจคำพูดผู้เป็นหลานตลอดเพราะชานนท์เป็นหลานชายเพียงคนเดียวที่มาคลุกคลีกับผู้เฒ่าตาดีตั้งแต่เล็กจนโตและรับเอาศาสตร์ชนิดหนึ่งของผู้เฒ่าไว้ โดยที่ผู้ใหญ่จิตซึ่งเป็นลูกชายโทนแท้ๆไม่ระแคะระคายเลย เอาละเอาละปู่คงห้ามเองไม่ได้แต่ปู่ขอเพียงอย่าประมาทเท่านั้น ใช้สติปัญญาให้มากที่สุดแล้วสิ่งที่ปู่ให้ไว้ล่ะ ยังอยู่ครับปู่ผมรักษาไว้เป็นอย่างดี อย่าลืมพกติดตัวล่ะ ครับปู่ งั้นว่ามาสิเอ็งจะทำยังไง ผมยังบอกอะไรปู่ตอนนี้ไม่ได้ขอไปดูศพก่อนครับ ดีเมื่อได้ความยังไงรีบมาบอกปู่นะจะช่วยวางแผนให้ ครับปู่ ผู้ใหญ่จิตวางวิทยุไอคอมลงอย่างเหนื่อยล้าเต็มทีหลังจากที่วอติดต่อกับกำนันสุธีและผู้ใหญ่ทองสุข ผู้นำหมู่บ้านร่วมชะตากรรมเรียบร้อย ผลของการปรึกษาหารือคือคืนนี้จัดเวรยามเป็นผัดๆและเป็นจุดๆทั่วหมู่บ้านโดยอยู่จุดละสิบคนเป็นอย่างน้อยไม่เว้นคนหนุ่มหรือคนแก่ใดๆทั้งสิ้น เพราะมีสิทธิ์ตายแห้งด้วยกันทั้งนั้น สำหรับเวียงหวายแห่งนี้มีถึงสองร้อยห้าสิบหลังคาเรือน มีผู้ชายที่อยู่ในวัยมีสิทธิ์ตายแห้งราวๆสี่ถึงห้าร้อยคน เพราะฉะนั้นผู้ชายจำนวนนี้ถ้าไม่รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีแล้วก็มีสิทธิ์สูญพันธุ์ภายในไม่เกินสิบห้าวัน เวียงหวายแห่งนี้กลายเป็นเมืองร้างผู้ชายอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้ใหญ่จิตและนางแสงคำนั่งคุยกันเบาๆที่เก้าอี้ไม้สักในห้องโถง ต้องเงยหน้าขึ้นเมื่อชานนท์ลูกชายคนเล็กเดินเข้ามาหาแล้วนั่งลงตรงข้ามผู้ให้กำเนิดทั้งสองด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก พ่อแม่กำลังปรึกษากันเรื่องนั้นใช่ไหมครับ ใช่นี่นนท์แม่ถามหน่อยกินข้าวกับปู่มาแล้วใช่ไหม ครับแม่ นี่นนท์ลูกคงรู้แล้วใช่ไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้นในหมู่บ้านเราและหมู่บ้านใกล้เคียงเพราะงั้นตั้งแต่คืนนี้เอ็งอย่าออกจากบ้านไปไหนเป็นอันขาดโดยเฉพาะเมื่อพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเช่นเวลานี้ ครับพ่อ ชานนท์ก้ำกลืนคำพูดที่จะพูดไว้เสีย เอ็งจะว่าอะไรก็ว่ามาเปล่าครับผมไปอาบน้ำก่อนนะพ่อแล้วจะเข้านอนเลย เออเอ็งอย่าฝืนคำสั่งข้าเป็นอันขาดอะไรเป็นอะไรเอ็งคงรู้ดีนะ ครับพ่อ นอนจ้ะอาบน้ำเสร็จแล้วเข้านอนทันทีนะลูกแม่มีเรื่องคุยกับพ่อ ครับ ชานนท์เดินไปที่ห้องนอนของตนเองทันที พี่จิตรคืนนี้พี่ต้องตรวจเวรยามตลอดเวลาใช่ไหม ใช่ มีอะไรเหรอแสงคำ ฉันเป็นห่วงลูกไง เพราะส่วนใหญ่ที่ตายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับลูกเรา เออ พี่ก็เป็นห่วงมันที่สุด แต่เอาเถอะ พี่ยอมตายถวายหัว จะไม่ยอมให้เจ้านนท์เป็นอะไรไปเด็ดขาด เองสบายใจนะ พี่ก็เหมือนกัน ระวังตัวให้ดีด้วย นะ พี่ผ่านมามากแล้ว ไม่ว่าเรื่องดีเรื่องร้าย อีกอย่าง พี่ก็มีลูกบ้านมากมาย เป็นลูกน้องที่ไปด้วย คงไม่เป็นอะไรหรอกนะ ว่าแต่เองปิดบ้านช่องห้องหอให้สนิทล่ะ หากพี่ไม่เรียกห้ามเปิดประตูเด็ดขาด เข้าใจนะ จ้ะพี่ ทั้งสองผัวเมียพูดคุยกันอีกครู่หนึ่ง ลูกบ้านที่ทำหน้าที่ตรวจเวรยาม ก็มาตามผู้ใหญ่จิต ซึ่งเตรียมพร้อมอยู่แล้ว เขาลุกไปทันทีโปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ